สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะอ่าก็วันนี้นะคะต้องขอสวัสดีกับ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้วัน
วันวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่ง
อ่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ วันนี้เราจะมาแจกโปรโมชั่นสุดพิเศษประจำเดือนสิงหาคมเนาะก็
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทุกๆต้นเดือนคุณลูกค้าจะรอคอยหมอเนาะว่าฝ่ายโปรโมชั่นจะให้หมอแจ้งโปรโมชั่นอะไรบ้างเกี่ยวกับการดูดไขมันนะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งเลยนะคะ เป็นวันพระใช่ไหมอ่าวันนี้
ครับเป็นวัน
ค่ะคุณหมอ
เป็นวันพระ พวกเราเตรียมตัวที่จะไปทำบุญกันหรือยังคะ
แน่นอนครับคุณหมอครับ
อ่าก็วันนี้นะคะ
อ่าค่ะ
ตอนแรกหมอก็ถามว่า เอ๊ะ วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ วันนี้มีโอกาสพิเศษอะไรบ้างนอกเหนือจากการที่จะแจกโปรโมชั่นให้กับคุณลูกค้าที่น่ารักน่ารักอ่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ
ค่ะ
ช่วงเช้าของเราก็ลูกค้าคึกคักหนาแน่นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ที่เปิดโรงพยาบาลมาเนาะ ลูกค้าก็จะมาตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็งดน้ำงดอาหารมาเพื่อที่จะดมยา ฉะนั้นเนี่ยการทำเคสของเราค่อนข้างที่จะเสร็จรวดเร็วไม่ต้องดึกดื่นเที่ยงคืนกันแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็
ใช่ค่ะ
สำหรับหมอเมื่อเช้ามาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้ว เพราะว่านัดคิวลูกค้าตั้งแต่คิวแรกแปดโมงเช้า
ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะขออนุญาตกลับบ้านเร็วขึ้นนิดนึงนะคะ
อ่า
แต่ว่าทีมแพทย์อีกสิบท่านยังทำเคสไม่เสร็จเลยนะคะก็ค่อยๆทยอยทำเคสกันเนาะ
อ่า ค่ะ
วันนี้เราต้องเตรียมตัวไปเวียนเทียนด้วยหรือเปล่านะคะ
ต้องครับ
อ่าคุณลูกค้าของเราใครจะไปทำบุญบ้างอ่าก่อนที่จะไปทำบุญในเย็นนี้เวียนเทียนแล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา
ค่ะคุณหมอ
เข้าพรรษา
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นวันพระเราต้องพูดแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆเนาะปกติทุกๆวันเราก็พูดแต่สิ่งดีๆกันอยู่แล้วนะคะอ่ะเมื่อวานนี้หลังจากที่เราไลฟ์ไปคุณลูกค้าบอกว่าขอโปรโมชั่นหน่อยค่ะขอให้ฝ่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
marketing มาแจ้งโปรโมชั่นหน่อยค่ะ จะแจ้งว่าของเราไม่มีฝ่าย marketing นะคะ ก็มีหมอที่พูดให้ความรู้นี่แหละค่ะ
ค่ะ <laughs>
แล้วก็อาจจะมีบางช่วงเวลาที่เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะอ่ะคุณลูกค้าเข้ามา
ใช่
อยากได้โปรโมชั่นตัวไหนส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะเขียนโน้ตให้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง วันนี้ ฝ่ายโปรโมชั่นอนุญาตให้หมอจัดโปรโมชั่นแบบสดๆได้ด้วย แล้วก็ฝากโปรโมชั่นมาแจ้งคุณลูกค้าด้วยคุณน้องแอนหมอรบกวนขอกระดาษ
ใช่ค่ะ
เอ สี่ ด้วยหนึ่งแผ่น พร้อมกับปากกานะคะ ที่เราจะเขียนกันสดๆเลยเนาะอ่ะ
ค่ะ อ่าสวัสดีทั้งสามสิบท่านตอนนี้นะคะเร็วมากสามสิบท่านแล้วค่ะคุณหมอคะ
ก็ เท่าไหร่แล้วนะคะสามสิบท่านอ่ะ ก็มีคำถามอะไรก่อนไหมก่อนที่จะเข้าถึงขั้นตอนโปรโมชั่นเพราะว่าจริงๆก็อยากจะรู้ปัญหาของคุณลูกค้าเป็นหลักนะคะว่า
ค่ะ
เอ๊ะเราอยากจะได้โปรโมชั่นอะไรกันบ้าง
อ่า
อ่า
ตอนนี้นะคะมีทักทายมาว่า เอฟ ซี คุณหมอค่ะ แล้วก็
เอฟซี คุณหมออ่า
คุณหมอสวยจังเลย มีถามโปรค่ะ อยากได้โปรโมชั่นหน้าท้องค่ะคุณหมอคะ
เดี๋ยวเราเอาไปเนี่ย โปรโมชั่นหน้าท้องอ่าเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ
รอกันนะคะว่าโปรโมชั่นหน้าท้องจะมีอะไรบ้าง คุณหมอโอปอมาพอดีเลยเสร็จเคสดมยาใช่ไหมคะ
อ่าค่ะ
ไหนมาช่วยแจกโปรโมชั่นวันพระหน่อย
อ่าโปรโมชั่นวันพระค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ถอดแมสได้ไหมหรือว่าไปไปเช็คตัวเองก่อนก็ได้ว่าสวยหรือยังเนาะอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็คุณหมอโอปอที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากับ เคสดมยาของเราวิสัญญีแพทย์นะคะคุณหมอโอปอของเราอ่ะคุณหมอบอกว่าหน้าสดๆ
ค่ะ
หน้า
เพิ่งออก
ค่
สดหลัง
จากเคส
ะ
ดมยา
หน้าสดก็สวยใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยนะคะก็จะแบบว่าหน้าหวานๆมากๆเลย
หน้าหวานๆค่ะ
คุณหมอโอปอเมื่อเช้าเริ่มเคสกับคุณหมอลูกหนูตั้งแต่แปดโมงเช้าอ่า
ใช่ค่
ใช่ค่ะ
คนไข้ของเราช่วงนี้ก็จะมาเริ่มเคสดมยากันแบบตั้งแต่เช้าเลย
ะ ใช่ค่ะ
อ่ะฝากบอกอะไรถึงลูกค้าที่อยากดมยาเมื่อคืนนี้ส่งไลน์บอกว่าอย่าลืมงดน้ำงดอาหารหกชั่วโมงนะคะถูกต้องหรือเปล่าอันนี้
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือ keyword เลยนะคะสำหรับเคสที่อยากมาดมยาสลบนะคะ หรือยังไม่มั่นใจงดข้าวงดน้ำมาให้หมอก่อนได้เลยนะคะอ
อ่า
อ่าคุณหมอโอปอนะคะก็เป็นวิสัญญีแพทย์
ืม ใช่แล้ว
ดูแลแบบหนึ่งต่อหนึ่งคุณลูกค้าถามเข้ามาว่าที่โรงพยาบาลดูดไขมันของเราเนี่ยดมยาโดยคุณหมอดมยาหรือเปล่าวิสัญญีแพทย์หรือเปล่าหรือว่าใช้พยาบาลดมยานะคะ ก็นี่เลยตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงเช็ค
ค่ะ
คุณหมอโอปอเนาะ
เลข รหัสแพทย์ได้ค่ะ
อ่าก็เดี๋ยวหมอจะแอบบอกว่าจริงๆวันนี้คุณหมอโอปอเนาะก็มีโปรโมชั่นแอบกระซิบมาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วว่าสำหรับเคสดมยามีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างอ่า
<laughs> ก็ ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกให้อ่ะก็จริงๆอ่ะเริ่มเคสตั้งแต่แปดโมงเช้ามาแล้วแล้วก็มีอีกหนึ่งเคสของคุณหมอตุ้ม
เดี๋ยวบอก
ค่ะ
แล้วเคสเมื่อสักครู่นี้ก็ของคุณหมอตุ้มดมยาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ดูดต้นขากับดูดเอวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เราควรไปทำบุญกันเนาะวันนี้หลายเคสแล้วสำหรับการดมยาอ่ะงั้นก็รบกวนมีคำถามดมยาไหมคะมีคุณ
<laughs>
ตอนนี้ไม่มีเรื่องดมยาแต่น่าสนใจมากค่ะมีถามว่าอุ๊ยดูดไปแล้วกลัวเรื่องหย่อนคอยค่ะเพราะว่าน้ำหนักตัวเยอะ
ลูกค้าอยาก อ่ะได้งั้นเดี๋ยวหมอให้ความรู้เนาะงั้นก็
อ่า ค่ะ
ให้คุณหมอโอปอมาแนะนำตัวว่านี่แหละคุณหมอดมยาตัวจริงคุณหมอโอปอ่นะคะตัวจริงเสียงจริงนะคะก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอโอปอมากๆเลยเนาะเริ่มเคสตั้งแต่เช้าจะได้ให้คุณหมอไปพักผ่อนแล้วก็แอบกระซิบมีโปรโมชั่นสำหรับดมยา
ใช ยินดีค่ะ
อ่า
เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะสำหรับใครที่อยากหลับเนาะอ่ะเมื่อคืนนี้คุณหมอโอปอก็ดมยาเสร็จกี่ทุ่มนะคะ
ค่ะ
สามทุ่มค่ะ
สามทุ่ม
สามทุ่มคุณหมอลูกหนูอยู่เวรดึกให้ถึงประมาณเที่ยงคืนอ่าเราก็สลับกันดูแลคนไข้ของเรากันไปเนาะเพื่อความปลอดภัยอ่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะ
อ่า
มีคอมมีคอมเมนต์ค่ะคุณหมอค่ะว่าโอ้ยคุณหมอดมยาทำไมหน้าเด็กจังเลย
หน้าเด็กมาก
สงสัยมีเคล็ดลับ ค่ะ
สวยมากใจดีมากดูแลลูกค้าใกล้ชิดมากแบบหนึ่งต่อหนึ่งตลอดเลยนะคะอ่ะมาคุณลูกค้าถามว่าอะไรบ้างนะเราแนะนำคุณหมอดมยาไปหอมปากหอมคอแล้วเนาะอ่ะมา
ค่ะ อ่า
คนไข้ถามว่าแล้วก่อนที่เราจะเข้าโปรโมชั่นกันเนาะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
คนไข้จะถามว่าเอ้า ขออนุญาตค่ะอ่ะ จะรู้ได้ยังไงว่าเราควรลดไขมันหน้าท้องด้วยวิธีอะไรแล้วไขมันเราเยอะมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
เราต้องมาที่ห้องนี้กันเลยนะคะอ่าเชิญค่ะอ่า
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เอ๊ะห้องนี้สวยมากห้องอะไรเอ่ย
ก็ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องที่มารู้กันก่อนเลยว่า
ค่ะคุณ
คุณมีไขมันแบบไหน
อ่า
อ่ะ ก่อนที่จะทำการลดบริเวณหน้าท้องกันนะคะ เราก็จะมาดูว่าคุณเนี่ยควรที่จะลดไขมันแบบไหน
ค่ะ
เราจะต้องมีการตรวจวิเคราะห์กันก่อนเนาะ
อืม
เราก็จะต้องได้เข้ามาในห้องนี้กันก่อน
ค่ะ
นอกจากการตรวจวัดความดันชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ
อ่า
เราต้องมีการตรวจมวลไขมันก่อนนะคะอ่า
ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงโปรโมชั่นอยากรู้คำถามก่อนจะได้จัดโปรโมชั่นได้ถูกแบบว่าเตรียมกระดาษ เอ สี่ พร้อมกับปากกาอ่าเป็นโปรสดๆเลยเนาะน้องแอนเนาะอ่าหมอฝากไว้ก่อนค่ะ
อ่า
อยากรู้อะไรอีก
ตอนนี้นะคะบอกว่าไม่ดูดไขมันได้ไหมคะมีอย่างอื่นที่ลดสามารถลดหน้าท้องได้ไหม
อ่ามีอย่างอื่นสามารถลดหน้าท้องได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังว่าการลดหน้าท้องของเรามีอะไรบ้างเนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าลูกค้าที่อยากดูดไขมันแล้วเมื่อเมื่อสักครู่ถามหมอใช่ไหมคะว่ากังวลเรื่องความหย่อนคล้อยหลังการดูดไขมันจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับเคสของคุณแม่หลังคลอดหรือว่ากังวลเรื่องความหย่อนคล้อยร่วมด้วยหลังจากที่ทำการดูดไขมันเนี่ยหมอก็จะแนะนำด้วยสองเทคนิคก็คือนอกจากการดูดไขมันเอาไขมันออกไปแล้วต้องเพิ่มความกระชับด้วยเครื่อง body tite และเครื่อง
อืม
j plasma นะคะสองตัวนี้จะแตกต่างกันอ่ะเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังว่าแตกต่างกันยังไงงั้นเดี๋ยวช่วยเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือให้หมอนิดนึงนะคะในเรื่องของตัว
อืม
j plasma เนาะน้องแอนเนาะอ่ะอันนี้ถือไปด้วยเลยงั้นเดี๋ยวเรา
ค่ะค่ะ
ห้องนี้ก็กำลังจะมีลูกค้าเข้ามา consult อีกสำหรับคุณหมอเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามามาคุยกันอีกทีนึงนะคะ
ค่ะคุณหมอ ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่าปะอ่า
คอมเมนต์รัวๆมากเลยนะคะคุณหมอคะตอนนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเราช่วยเรียกน้องที่น้องที่ดูแล อ่าคุณปุ๊กขา รบกวนนิดนึงค่ะ อ่า
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวมีอยากได้โปรโมชั่นอะไรบ้างคะคุณนุ่น
อ่าโปรโมชั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นตอนนี้หน้าท้องมารัวมากเลยค่ะคุณหมอคะใช่แล้ว
หน้าท้องอ่ะ เอาหน้าท้องเนาะ หน้าท้องต้องบอกก่อนว่าการลดหน้าท้องเนี่ยลดยาก
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าขออนุญาต ไปจัดไปจัดอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวคุณลูกค้ามาแล้วแบบเอ๊ะคุณมีไขมันแบบไหนจะไม่เรียบร้อยเนาะคุณปุ๊กฝากเก็บตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้ด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ อ่า ก็คือวันนี้จะเห็นบรรยากาศเรียวๆไปเลยนะคะว่า
บรรยากาศเรียวๆว่าในห้องเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรบ้างเนาะสำหรับห้องตรวจห้องตรวจของหมอนะคะเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยในห้องทำงานของหมอดีกว่าเนาะว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หน้าท้องทำไมถึงลดยากอ่ะมา
อ่าได้เลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
วันนี้ วันนี้แอดมินขออนุญาตถือถือโทรศัพท์หมุนไปหมุนมานิดนึงนะคะ
มึนหัวเหรออ่ะปะน้องเดี๋ยวหมอรบกวนขออุปกรณ์ด้วยนะที่เป็นตัว
<laughs> ค่ะ
j plasma กับตัว body tite นะคะอ่าก็
เนาะ ค่ะคอมเมนต์บอกว่าสะอาดมากเลยหรูหรามากเลยเนาะหลายๆคนเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ค่ะคุณหมอ
ทางด้านนี้ เพิ่งเพิ่งได้เข้ามาชมไลฟ์ของโรงพยาบาลของเราใช่ไหมคะอ่ะวันนี้หมอเดินถอยหลังให้คุณน้อง
ใช่ค่ะ <laughs>
ที่ช่วยหมอไลฟ์นะคะ ที่ถือกล้องให้หมอเดิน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 นำหน้าอ่ะก็เดี๋ยวมาห้องทำงานหมอแล้วกันนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ อ่ะ วันนี้เราก็ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเริ่มเคสตั้งแต่อันนี้คุณหมออ่าคุณหมอของเราไป
ค่ะ
consult ลูกค้าอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็เริ่มเคสตั้งแต่แปดโมงเช้าเนาะก็ให้เวลาในการที่ที่มาแจ้งโปรโมชั่นสำหรับคุณลูกค้าเชิญค่ะอ่าก็
ค่ะ ก่อนที่คุณหมอจะไปทำบุญต่อเนาะวันนี้เข้ามาบอกโปรโมชั่นดีๆเลย
ใช่ใช่ใช่อ่ะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
พูดว่า
เรื่องไขมันหน้าท้องค่ะคุณหมอคะ
ไขมันหน้าท้องลดด้วยวิธีไห่นถ้าไม่อยากดูดไขมันใช่ไหมคะปิดปิดประตูก่อนก็ได้ค่ะ
ใช ใช่ค่ะ
เพลงเราจะได้ไม่ตืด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 อ่ะน้องแอนเข้ามาได้เลยอ่ะคุณลูกค้าจะถามว่ายังไงนะ
อ่าขออนุญาตนะคะ หลายๆคนกังวลเรื่องหน้าท้องค่ะคุณหมอคะอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้ดูดไขมันเนี่ยมันสามารถลดไขมันได้ยังไงแล้วก็กลัวเรื่องความหย่อนคล้อยค่ะ
ลดไขมัน กลัวเรื่องความหย่อนคล้อยแต่ว่าในจริงๆหัวข้อนี้
ใช่
ฝ่ายโปรโมชั่นมาบอกว่า ให้โปรโมชั่นพิเศษหน่อย
จะแจกโปร ใช่
อ่ะเอาอย่างนี้ก่อนวันนี้หมอขออนุญาตแจกเป็นโปรโมชั่นหน้าท้องเนาะก็ตรงบริเวณหน้าท้องของเราเนี่ยอ่ะสมมติว่าพุงเราเป็นพุงป่องๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องรู้ก่อนว่าไขมันของเราเนี่ยเป็นไขมันในช่องท้องที่ไม่สามารถดูดออกได้หรือว่าเป็นไขมันใต้ผิวหนังตรงช่องนี้นะคะที่สามารถดูดออกได้ดังนั้นเนี่ยหมอก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆวิธีการลดไขมันในช่องท้องวิธีการลดไขมันหน้าท้องเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าต้องลดถึงสองชั้นด้วยกันไม่เหมือนกับการลดต้นแขนหรือว่าตรงต้นขานะอันนั้นน่ะลดแค่หนึ่งบริเวณเนาะที่เป็นไขมันที่สามารถดูดออกได้อ่ะแต่ตรงหน้าท้องเนี่ยจะพิเศษตรงที่มีไขมันถึงสองชั้นด้วยกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันดับแรกเราก็เลยต้องรู้ก่อนว่าเป็นไขมันในช่องท้องหรือว่าเป็นไขมันนอกช่องท้องนะคะตรงนี้ที่สามารถดูดออกได้แต่ตรงเนี้ยดูดออกไม่ได้ฉะนั้นเพื่ออ่ะสมมุติว่าลูกค้าบอกว่าเอ้ยยังไม่รู้ว่าว่าแบบจะทำยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นไขมันอะไรเราต้องเข้ามาทำการตรวจวิเคราะห์ดูเนาะแต
อ่า ค่ะ ค่ะคุณหมอ่
โปรแกรมที่ใช้ในการลดไขมันเนี่ยตรงด้านนอกกับตรงด้านในจะแตกต่างกันอ่ะถึงถึงเวลาโปรโมชั่นและเหลือกี่คนที่เข้าชมหมอ
อ่า <laughs> ตอนนี้ห้าสิบสี่คนค่ะคุณหมอ
ห้าสิบสี่อ่ะถึงเวลามาทันเวลาพอดีเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นการลดไขมันหน้าท้องเนาะอ่ะ
ใช้แล้ว ค่ะ อืม
ก็ตอนนี้นะคะขออนุญาตจัดโปรโมชั่นแคปหน้าหมอไว้เลยว่าโอเคหมอจะให้ลดไขมันทั้งสองชั้นนะคะอ่าก็
อ่าลดไขมันสองชั้น
ลดไขมันทั้งสองชั้นเลยนะคะก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นการลดไขมันบริเวณดูดไขมันเนาะทำเป็นการดูดไขมันอันที่สองคือลดไขมันในช่องท้องปกติเนี่ย
ค่ะ อืม
สองโปรแกรมเนี่ยจะต้องเป็นแยกกันต่างหากนะคะอ่ะ
ค่ะคุณหมอ
ฉะนั้นตอนนี้โปรแกรมลดไขมันในช่องท้องตรงนี้เลยนะคะอ่ะใครที่ทำการดูดไขมันหน้าท้องนะคะหมอก็จะทำโปรแกรมลดไขมันช่องท้องด้วย Signature Slim
อ่า
มูลค่าห้าหมื่น บาทแถมฟรีให้หนึ่งครั้ง
ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าที่มาดูดไขมันบริเวณหน้าท้องคือดูดออกตรงนี้นะ
ค่ะคุณหมอ
แล้วก็เดี๋ยวหมอจะ ให้ทำโปรแกรมลดไขมันในช่องท้องเพิ่มมากด้วยเพิ่มเข้ามา
โอ้โห ลดไปเลยสองอย่าง ค่ะ
ก็คือให้ให้ตัวนี้แถม
ค่ะ
หนึ่งครั้งมูลค่า ห้าหมื่น บาทแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเฮ้ยไม่อยากไม่อยากดูดไขมันอยากทำโปรแกรมลดน้ำหนักหรือลดไขมันในช่องท้องอย่างเดียวได้ไหมตัวนี้เนี่ยหมอลดราคาพิเศษจาก
อืม
ห้าหมื่น บาทลดเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย สำหรับโปรแกรม Signature Slim นะคะ
โอ้โหคุ้มมากค่ะ
อ่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามีดูดไขมันด้วย บริเวณหน้าท้องนะหมอก็จะมีพิเศษให้สำหรับโปรแกรม
ค่ะ
Signature Slim มูลค่า ห้าหมื่น บาท อันนี้ขอให้เป็นโปรโมชั่นวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม แต่วันที่ สิบสอง เราหยุดเนาะ เราก็ให้เป็นวันที่
ค่ะคุณหมอ
หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม อ่ะ แคปรูปหมอ
อ่าสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะลดไขมันสองชั้นกันไปเลยทั้งใต้ผิวหนังและในช่องท้องเนาะแคปหน้าจอคุณหมอกับไขมันแบบนี้เนาะ
ทันไหม อ่า
รีบแคปกันนะคะทุกคนค่ะโปรโมชั่นนี้ดีมากเลยจริงๆเนาะ
น้องแอดมินจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาก่อนด้วยนะคะว่าลูกค้าแคปรูปนี้มาจะมาดูดไขมันหน้าท้องแล้วก็รับฟรีเป็นบริเวณลดไขมันในช่องท้อง Signature Slim หนึ่งครั้งมูลค่า
ในช่องท้อง
ห้าหมื่น บาทนะคะอ่ะอันนี้เป็นโปรโมชั่นจากฝ่าย
อืม
ฝ่ายโปรโมชั่น
ค่ะ
ฝ่ายโปรโมชั่นที่เขาแจ้งมาเนาะแต่ว่าเป็นโปรโมชั่นสดๆจากหมอขอให้ลูกค้าขอหมอดีกว่าเนาะว่าแบบอยากทำอะไรอ่ะมา
อ่า ต้องขอมา ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ติดคำถามที่บอกว่า
เรื่องความหย่อนคอยอ่า
ทำแล้วจะย้วยหรือเปล่าต้องการเพิ่มความหย่อนคล้อยต้องการเพิ่มความกระชับแบบไม่ต้องผ่าตัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีนี่อ่ามาขออนุญาตอ่ะเป็นตัว body tite
อ่า body tite นะคะตัวนี้เนาะ
ตัว body tite ตัวนี้นะคะที่หมอแจ้งเนาะที่นอกเหนือจากการทำการดูดไขมันนะคะก็จะเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
body tite อ่ะ แล้วก็เป็นตัว j plasma กล่องก็ไม่เหมือนกันแล้วเนาะสองตัวนี้แตกต่างกันเลยอ่ะสองค่ายสองลักษณะว่าเป็นตัว
อ่า คนละแบบเลย
j plasma กับตัว body tite อ่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือ ฝากถือหน่อยค่ะอ่ะตัวนี้เนาะเดี๋ยวหมอจะขออนุญาตให้ดูเนาะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
คือลูกค้าที่ยิ่งเมื่อวานนี้ยิ่งถามหมอว่าเอ้าแล้วมีวิธีการทำความสะอาดเครื่องมือยังไงอะไรยังไงที่หมอบอกว่าบางอย่างเราก็ใช้แล้วก็หนึ่งเคสต่อต่อหนึ่งอันเนาะ
อ่าใช่ใช่ หนึ่งต่อหนึ่ง
อย่างอันเนี้ยคือเขาเรียกว่าหัว j plasma Handpiece
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็คือใช้หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็อีกอันนึงขออนุญาตฝากไว้อ้าวถือไว้ตรงนี้เนาะลูกค้าก็จะถามว่าทำไมจะต้องให้ดูอุปกรณ์ด้วยคะยิ่งต้องเพิ่มความมั่นใจให้เลยว่า
อ่า ค่ะคุณหมอ
เนี่ยเวลาที่จะทำ j plasma หรือว่าจะทำ body tite เนี่ยต้องได้ทำแบบนี้นะถ้าเป็นเคสดมยาแล้วแบบอ้าวแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าทำหรือเปล่าอ่ะ
อืม ค่ะ
ดูในไลฟ์ได้เลยนะคะว่าอ่ะ
มีเจพาม่าเนาะ
อันนี้โอ้มันมัน
บอดี้ไทค่ะ
มันโดนแรปไว้อยู่อ่ะไปเอาอีกอันนึงได้ไหมคะอันนี้เป็น body tite
บอดี้ไทค่ะ
อันนี้เป็น j plasma เนาะซึ่งจะเห็นว่าขออนุญาตไปบอกพี่เขาว่าขอที่แบบเห็นสองหัวชัดๆเดี๋ยวหมอจะอธิบายให้คนไข้ฟัง
ค่ะ อ่า
อ่ะ
ค่ะ
ก็จะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งตัวนี้ประสิทธิภาพแตกต่างกัน
ค่ะ
ตั้งแต่หลังทำที่หลังทำทันทีว่าผิวเราอะมันหดกระชับที่แตกต่างกันเนาะแกะกล่องออกมาก็จะให้เห็นแบบนี้แหละตัว
อืม
body tite
body tite นะคะ
อ่า ลูกค้าก็จะแบบว่าไม่อยากผ่าตัด ไม่อยากไปดึงหนังหน้าท้องผ่าตัดมีแผลยาวก็ตัว
อ่า ค่ะ
j plasma ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเนาะก็คือจริงๆก็จะต้องแบบไปใส่เข้ากับ
อืม
machine ก่อนนะคะ แล้วก็ถามว่าจะเห็นผลดีหรือเปล่านอกจากเทคโนโลยีเขาเนี่ยที่แบบ
ค่ะ
ก็มีแบบนี้แหละมี j plasma นี่แหละอ่ะ
ค่ะ
ซึ่ง ถามว่า j plasma เนี่ยดีไหมดีแต่จะดีมากขึ้นเมื่อได้ทำกับคุณหมอที่ได้ทำตัว
อืม
j plasma บ่อยๆเนาะเราก็จะรู้ว่าการตั้งค่าพลังงานเนี่ยตั้งค่าแบบไหนที่ผิวแบบนี้เหมาะกับที่จะใช้พลังงานเท่าไหร่
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ในการยิงพลังงานลงไป ใช้จำนวนยิงกี่ part ที่เราจะต้องให้ผิวหนังเราหดกระชับอ่า
อ๋อตัวนี้คือไม่ได้แบบว่าตั้งค่านี้คือตั้งค่าทุกคนเหมือนกันเหรอคะคุณหมอคะ
ไม่ค่ะตัวนี้นะคะตัว j plasma หรือว่าตัว body tite เนี่ยการตั้งค่าพลังงานเนี่ยจะไม่เหมือนกันในแต่ละเคสนะคะ
อืม
แบบว่าบริษัทเนี่ยตอนที่เขามา train ใช่ไหมคะอ่ะเขาก็จะมีโปรโตคอลของเขาแหละว่า ผิวแบบนี้ควรตั้งค่าพลังงานค่า range average เท่านี้ถึงเท่านี้อ่ะเช่น ยี่สิบถึงสี่สิบ มันก็จะเป็น range ที่กว้างมากๆเลยนะคะ แต่เวลาที่เราอ่ะมาตั้งค่าพลังงานเนี่ยเราจะต้องตั้งให้มันเหมาะสมสำหรับคุณลูกค้าของเรา แล้วเขาก็อาจจะแบบว่าอ่าให้ยิงทั้งหมด ห้า รอบ
อืมค่ะ
แต่ห้ารอบเนี่ยอาจจะไม่ยังไม่กระชับเนาะเราก็ต้องยิงหลายรอบมากขึ้นกว่าเดิม
อ่า
ฉะนั้นหมอก็เลยบอกว่า ต้องอยู่ที่ความ
เชี่ยวชาญอ่าค่ะ
ชำนาญของคุณหมอด้วยว่าได้ใช้อุปกรณ์นั้นเครื่องมือนั้นเนี่ย มากน้อยขนาดไหนเนาะแล้วก็อ่ะ
ค่ะ
KMB hospital ของเราโรงพยาบาลดูดไขมันก็การันตีด้วยรางวัล สอง ปีซ้อนนะคะ ที่ใช้ตัว
ค่ะ
handpiece ของ j plasma มากเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเขาก็จะบอกแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เขาไม่ได้เรียงลำดับนะว่าใครลำดับที่
ค่ะ
หนึ่ง ใครลำดับที่ สอง ลำดับที่ สาม หรือลำดับที่ สี่บริษัทเขาก็จะตั้งว่าโอเค
ค่ะ
ใครที่ใช้หัวนี้เยอะเขาก็จะบอกว่าลำดับต้นๆของเมืองไทยอ่าประมาณนี้อ่ะถ้าเป็น
อ่าค่ะคุณหมอ
body tite body tite ตัวนี้ตัวนี้ออกมานานมากแล้วนะคะตั้งแต่ที่หมอเนี่ยเริ่มต้นการดูดไขมันเมื่อประมาณ
ค่ะ อืม
สิบห้า ปีที่แล้วอ่าสิบห้า
อ๋อ ค่ะคุณหมอ
ปีที่แล้วคือการเริ่มต้นของการดูดไขมันของหมอคือใช้เครื่อง
นานมาก
body tite เลยแต่ไอตัว
อ๋อ
j plasma ตัวเนี้ย เพิ่งมีมาประมาณสอง
ค่ะ
สาม ปีที่เข้ามาในเมืองไทย สองถึงสาม ปีฉะนั้นเนี่ยตัว
อืม
j plasma คือเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า body tite คือทำมา
ค่ะ
สิบห้า ปีละ คือแบบนานมาก
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า ปีคือ
เป็นตัวเก่ากึกเป็นตัวเก่าๆเลย
เป็นตัว ใช่ใช่แล้วก็คือเป็นคนแรกๆของเมืองไทยที่ที่ใช้เป็นตัวเทคโนโลยี
ค่ะ
body tite อ่ะ
อ่า
เราจะเห็นว่าตัวเทคโนโลยีตัวนี้เนาะ
ค่ะ
มีสองหัว คือด้านหนึ่งอ่ะจับได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ
อ่า
แบบเนี้ยยังสามารถไปใช้กับคนไข้ได้เพราะว่ายังอยู่ในห่อ
ค่ะ
sterile ของเราเนาะอ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ด้านล่าง
ค่ะ ค่ะ
ในบริเวณชั้นผิวตรงนี้ของคนไข้
ใต้ผิวหนังเนาะ ค่ะ
อ่ะตรงนี้นะคะ นี่เราก็จะใส่หัวนี้เข้าไปจี้เซลล์ไขมันผิดด้านจะต้องอันนี้เนี่ยข้างบนจะต้องอยู่ผิวด้านนอกอ่ะน้องแอนจับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะใช่ใช่จะต้องอยู่ผิวตรงนี้จะอยู่ตรงนี้
อ่าแบบนี้เลย ค่ะ
ส่วนไอเนี้ยไขมันตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยแหลมแหลม
ค่ะ
handpiece อันนี้จะต้องถูกอยู่ในชั้นไขมันเพื่อละลายไขมันแล้วถูกดูดออกไปเห็นรูรูนี้ไหมคะ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะปล่อยพลังงานออกมาเพื่อที่จะทำให้ผิวเรากระชับอ่า
อ่า ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในการทำอู้จริงๆหมอควรที่จะไปอธิบายในห้องผ่าตัดอ่า
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังเห็นไหมคะว่าสองตัวนี้มีความแตกต่างกันนะต้องใช้ความเชี่ยวชาญมากๆเลยถ้าเป็น
ค่ะคุณหมอ
j plasma เราจะเห็นไหมคะว่านี่มีแค่หัวเดียว
อืมใช่ค่ะ
มีมีมีด้ามเดียวแต่ถ้าเป็นตัว
มีด้ามเดียว
body tite คือต้องมีสองด้ามและ
ค่ะ
ตัวเนี้ยจริงๆตัวเนี้ยทำยากกว่ามากเพราะว่ามันมีสอง
อืม
สองด้ามใช่ไหมคะเวลาทำเนี่ยมันต้องขนานกันไปเนาะ
ค่ะ คู่ไปด้วยกัน
คู่ไปขนานคู่ไปด้วยกันนะคะฉะนั้นเนี่ยในมือที่เรา
ค่ะ
control เนี่ยจะต้องขนานกันให้ดีมากๆตัวเนี้ยถือว่า body tite ถือว่าทำยากมากกว่า j plasma แต่ไม่ต้องห่วงหมอทำมาสิบห้าปี
อืม ค่ะ อ่านะคะ
อ่า ตัวนี้นะคะแต่ประสิทธิภาพเนี่ยเราเหมาะกับที่จะทำตัวไหนหมอขอดูคุณภาพผิวหรือปัญหาเริ่มต้นของคุณลูกค้าก่อนว่า
ค่ะ
ย้วยมากย้วยน้อยหรือย้วยปานกลางก็จะเลือกเครื่องมือให้เหมาะสมสำหรับคนไข้ของหมอค่ะอ่า
ค่ะ จะบอกว่ามีคอมเมนต์บอกว่าดีมากเลยมาที่นี่แค่ดูไลฟ์ก็ได้เห็นเครื่องมือแล้ว
อ่า
นะคะได้ความรู้มากๆเลยค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ
เนาะแล้วก็คอมเมนต์หลายๆอย่าง
อยากมีคำถามอะไรอีกไหมอันนั้นค่ะโปรโมชั่นจากโปรโมชั่นจากฝ่ายโปรโมชั่นวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ด
เยอะมาก ค่ะ ค่ะ
เขาขออนุญาตจัดเป็นตัวอะไรนะ
เป็นตัวหน้าท้องสองชั้นค่ะลดสองชั้นกันไปเลย
หน้าท้อง หน้าท้องลดลดลดสองชั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาช้าอย่าลืมแคปรูปหมอเนาะว่า
ค่ะ อ่า
ย้อนกลับไปด้านหลังก็ได้เดี๋ยวย้อนกลับไปก็เขาจะให้แคปรูปหมอว่าโอเคขอสองชั้นแบบนี้นะคะเพื่อที่จะลดไขมันที่ทำการดูดไขมันแล้วก็เป็น
ค่ะ
Signature Slim ที่จะเป็นการลดน้ำหนักแล้วก็ลดไขมันในช่องท้องหนึ่งครั้งมูลค่า
ค่ะ
ห้าหมื่น บาทแต่ถ้าลูกค้าไม่ดูดไขมันจะทำอันนี้อย่างเดียวเขาลดจาก
อ่า
ห้าหมื่น บาทเหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
โอ้โห
ซึ่ง รีวิว Signature Slim เยอะมากๆขอน้องแอดมินดูได้เลยนะคะถึงความประทับใจหรือผลลัพธ์ของลูกค้าที่มาเข้าโปรแกรม
ใช่ค่ะ
Signature Slim ของเราเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ย หมอคิดค้นสูตรมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วไหม
อืมนานแล้วค่ะคุณหมอ
อ่ะ ที่ Signature Slim เนาะฉะนั้นน่ะรีวิวของเราเยอะมากๆกับโปรแกรม
ใช่ อืม
Signature Slim ไม่ได้เป็นโปรแกรมทดลองนะคะไม่ได้เป็นโปรแกรมใหม่แต่เป็นโปรแกรมที่เรามีประมาณ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
สองถึงสาม ปีแล้วฉะนั้นเนี่ยการเก็บเคสหรือว่าการมีรีวิวของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยส่วนการดูดไขมันไม่ต้องพูดถึงรีวิวนี่เยอะมากเพราะว่า
อืม ค่ะ
สิบห้า ปีที่หมออยู่ในวงการนี้มาเนาะก็
ค่ะ
มั่นใจได้ว่าประสบการณ์เนี่ยก็ถือว่านานมากๆเลยนะคะอ่า
อื ม
คนไข้ของเราอยากรู้อะไรอีกไหมวันนี้เราจะต้องเป็นวันพระ
ค่ะ ตอนนี้ ค่ะคุณหมอ
ใช่ไหม
ใช่เป็นวันพาที่สงสัยว่าลูกค้าน่าจะเริ่มเบื่อละแล้วก็อยากหาอะไรดูเพราะว่าวันนี้มีคนติดตามคุณหมอแล้วกว่าหกสิบกว่าคนเลยนะคะ
อ่ะ โอ้โห
เยอะมากเลย
ต้องขอสวัสดีคุณลูกค้าทั้งหกสิบท่านด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้คุณลูกค้าทั้งหกสิบท่านน่ะมีส่วนร่วมในการไลฟ์ของหมอด้วยว่าอยากให้หมอพูดอะไรหรือว่าอยากมีคำถามอะไรบ้างจริงๆไม่ได้อยากให้แบบชมอย่างหมายถึงว่าไม่ได้อยากให้ชมไลฟ์อย่างเดียวนะอยากให้มีแบบการโต้ตอบของเราด้วยอ่ะคุณนุ่นช่วยอ่านหน่อยสิ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อ่างั้นขออนุญาตเข้าสู่
หรือน้องแอนน้องแอนอ่ะเข้าสู่ช่วงตอบคำถาม
เข้าสู่ช่วงตอบคำถามเนาะอยากได้รถเหนียงแบบไม่ต้องฉีดแฟตครับมีไหมคะคุณหมอคะ
อยากได้ลดเหนียงแบบไม่ต้องฉีดแฟตไม่ต้องฉีดแฟตถ้าเป็นวิธีการฉีดแฟตจะถือว่าเป็นการใช้ตัวยาในการสลายไขมันสมมติเนาะสมมติอันนี้คือเหนียงของเราแล้วมีชั้นไขมัน
ค่ะ อ่า
อ่ะเหนียงเหนียงมีชั้นไขมัน
ค่ะ
เราก็จะใช้ก็ลดได้ด้วยกันสองแบบแหละหนึ่งคือการลดแบบการดูดไขมันออกไปเลยเรือนที่สองคือการลดแบบไม่ต้องดูดแต่ว่าใช้เครื่องหรือใช้ตัวยาเข้าไปฉีด
ค่ะ ค่ะ
ฉีดตรงนี้เนาะอ่ะเหนียงสมมติเหนียงหมออยู่ตรงนี้
ค่ะคุณหมอ
ฉีดสลายกว่าจะเห็นผลต้องรอให้ไขมันละลายแล้วถูกกำจัดออกตามระบบต่อมน้ำเหลืองของเราตามระบบการเผาผลาญร่างกายของเราก็ว่าไป
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือจะใช้เครื่องมือในการสลายไขมันก็ต้องส่งผ่านจากผิวหนังข้างนอกเราถูกจี้จืดเข้าไปทำให้ไขมันละลายและก็รอวิธีการกำจัดออกโดยต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ระบบการเผาผลาญเหมือนกัน
อื ม ค่ะ
แต่ถ้าแบบ เห็นผลเลยคือดูดไขมันออกแต่หมอก็ต้องใช้นวัตกรรมในการเข้าไปจี้เครื่องมือข้างในนะ
อืม อ่า
ไม่ต้องส่งผ่านจากข้างนอกนะคะคือเข้าไปข้างในเลย
ค่ะ
ละลายไขมันให้เหลวแล้วก็ดูดจืดออกมา แอดมินขาช่วยส่งวิธีขั้นตอนการทำแล้วเห็นไขมันเหลืองๆออกจากเหนียงของเราอ่ะให้คุณพี่ท่านนี้ชมด้วยนะคะจะได้รู้ว่าเออกระบวนการดูดไขมันเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนการฉีดแฟตใช่ไหมเราก็จะต้องใช้เข็มแล้วก็ตัวยา ในไซลิงใส่เข้าไปจิ้มจากผิวหนังด้านนอก
ค่ะ
ต้องด้านนอกนะสู่ผิวหนังด้านใน
อืม
ทำให้ไขมันละลายกว่าจะละลายก็น่าจะประมาณเจ็ดวัน
โอ
ถึงสิบ้สี่วันแล้วแต่ตัวยาเนาะอ่ะค่ะแล้วก็รอระบบร่างกายเรากำจัดไขมันออกไป
ค่ะ อื
เอ
มอย่างนี้เองเน
อ นี่นี่หน้าที่หมอนะนอกจากที่จะทำการดูดไขมันแล้วเนี่ยดูดไขมันตั้งแต่ตอนแปดโมงเช้าจนถึงเวลานี้หมอต้องมาพูดให้ความรู้ทักทายกับคุณลูกค้าที่น่ารักของหมอแล้วก็ต้องมาแจ้งโปรโมชั่นเพื่อที่ไม่อยากให้คุณลูกค้าของหมอพลาดเดือนนี้
บอกเลยว่าได้ความรู้มาก ค่ะ
จัดเป็นบริเวณหน้าท้องก่อนวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
ค่ะ อ่า
หมอว่าถือว่าเป็นโปรที่พิเศษมากๆเลยนะคะปกติเนี่ยที่โรงพยาบาลของเราเนาะโรงพยาบาลดูดไขมันเราจะมีราคามาตรฐานอยู่แล้วนะคะน้องแอนขาช่วยไปเอาชาร์ตราคามาตรฐานให้หมอหน่อยเนาะแล้วก็ใบแผ่นแจ้งราคาสำหรับลูกค้าก่อนทำการดูดไขมันแจ้งพี่เขาแบบนี้อ่ะ
ค่ะ
มาตรฐานของโรงพยาบาลดูดไขมันของเรานะคะคือคนไข้เข้ามาเนาะเราก็จะมีการวัดไซส์ถามว่าทำไมที่โรงพยาบาลอ่ะนอกนอกเหนือจากการวัดปริมาณไขมันว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ในในท้องกี่เปอร์เซ็นต์ต้นแขนต้นขากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราต้องทำการวัดด้วย manual ที่ใช้สายวัดอะค่ะวัดรอบเอวหรือรอบต้นขาเพื่อที่จะรู้ว่าไขมันเราเนี่ยกี่นิ้วเพื่อที่จะมาประเมินราคาได้ว่าเอ๊ะคนไขมันหน้าท้องเล็กราคาควรเท่านี้นะไซส์
ค่ะ อืม
S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล เนาะ
ค่ะ
หมอไม่ได้ดูที่น้ำหนักตัว หรือว่าไม่ได้ดูที่ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ ก็คือเอาพวกน้ำหนักตัวกับส่วนสูงมาบวกลบคูณหารนู่นนี่นั่นกันเนาะซึ่งหมอคิดว่าบางคน
ค่ะ
บี เอ็ม ไอ เยอะ ราคาก็ต้องสูงแต่ว่าจริงๆไขมันเขาบริเวณที่เขาต้องการกำจัด
อืม